สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับช่อง ซำบายดี Trucks Thailand Channel วันนี้ไม่ได้ทำคอนเทนต์10ล้อนะครับ ไม่ได้ทำคอนเทนต์รถบรรทุกนะครับจะมา กินมาม่าเผ็ดนะครับมาม่าเผ็ด มาม่า นะครับมาม่าเผ็ดนะครับแต่บอกไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะครับแล้วผมก็จะมากินมาม่าเผ็ดหน้าตาก็เป็นประมาณนี้ สีแบบทุกคนสีแบบ อร่อยมากนะครับ แบบสีแบบอยากกินนะ เริ่มได้นะครับแล้วก็มีน้ำเป็นการแก้เผ็ดนะครับ เริ่มกินคำแรกกันนะครับ เริ่มกินคำแรก อร่อยมากครับทุกคน คำแรกมาไม่เผ็ดเลยครับ แต่จะปากแดงนิดหน่อยครับ ยังไม่ได้กินน้ำสักหยดเลยครับ ต่อด้วยคำที่สองครับ ที่สอง คำที่สองผ่านมา เริ่มมีน้ำตาแล้ว อันที่สองมาเริ่มมีน้ำตาครับ กติกาก็คือทุกคนนะครับกติกาก็คือ ห้ามกินน้ำมากกว่า10หยดเอ้ยห้ามกินน้ำมากกว่า5หยดเอ้ย ห้ามกินน้ำมากกว่า5อึก ต้องเอาให้ได้ครับเพื่อคนดูนะ เนี่ย ไปดูแล้ว เราต้องกินต่อนะเพื่อ คนดูนะครับ เดี๋ยวจะลองต่อไปนี้ครับผมจะไม่กินน้ำแล้ว ผมขอกินน้ำครั้งเดียวพอ แล้วผมก็จะไม่กินแล้ว หนึ่งสองเริ่ม นี่ครับมาม่า โอ้เผ็ด เวียนแตกแล้วครับ ผมจะเอาน้ำไว้ตรงนี้นะ คนดูทุกท่านนะครับ ผมเผ็ดมากครับ คนทำให้ก็ทำเผ็ดเกิน <laughs> โอ้เผ็ด ผมจะกินน้ำอีกทีตอนจบ ผมจะไม่กินละผมขอสัญญา ผมต้องทำให้ได้ครับ เลยนิดเดียวครับทุกคน ผมจะทำได้แล้ว สุดท้ายครับ สุดท้ายครับทุกคน หมดแล้วครับทุกคน หมดแล้วครับ ในที่สุดผมก็ทำได้นะครับ ในที่สุดผมก็ทำได้นะ นี่ครับ หมดจานเลยนะครับ เผ็ดมากครับ ก็คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องซำบายดี Trucks Thailand Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ